วันนี้นะครับจะไป test drive ลูกค้านะครับที่บางปะอินนะครับผมก็วันนี้เป็นตัว XLS นะครับเบิก รถมาแล้วกำลังเดินทางไปพาลูกค้าไป test drive นะครับผม จะไปหาลูกค้าที่บ้านครับในเขตรัศมี 100 กิโลในกรุงเทพและปริมณฑลของกรุงเทพนะครับผมต้องสามารถพารถไปให้ลูกค้าได้ดูแล้วก็ทดลองขับได้เลยนะครับผม วันนี้นะครับวันนี้ฝนก็จะนะครับ ปล่อยพำๆแบบนี้นะครับผมในบรรยากาศที่จะไปก็ไปกันสองคนกับพี่เชนะครับผม วันนี้ เดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวจะไปดูต่อไปว่า ตอนนี้เดี๋ยวมา เรามาถึงที่ที่ลูกค้าที่นัด test แล้วครับกำลังดูว่า <laughs> ลูกค้ารอลูกค้าอยู่ว่าอยู่ตรงไหนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ
โอเค บริการถึงที่นะครับที่บางปะอินนะครับ ลูกค้านัดที่นี่นะครับ
รอดูรอพี่วิชาลงมาแล้วเดี๋ยวพาลูกค้า test drive ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับบรรยากาศฝนก็กำลังจะตกแต่ว่าเราลุยกันเต็มที่ครับเราดูครับ ถอดรองเท้าเนี่ย
ถอดรองเท้าขับใส่รองเท้าไม่เป็น
เอาเหรอ
เพราะว่าขับรถใหญ่จะถอดแต่รองเท้า
อืม อ่ะดึงมา
โอเคอันนี้
ดึงมาอีกทีครับ มันจะเป็นตำแหน่งเกียร์ที่บอก
อ๋อ ไฟเลี้ยวมันจะ ซ้ายหรือขวาซ้าย
ไฟเลี้ยวฝั่งนู้นครับผม โอเคไหมครับ
โอเคครับ ต่างกันกับโตโยต้ามากเลยโตโยต้ามันจะโคงเคงโคงเคง
ต่างมากเลย ครับผม
ครับ
อืม
ช่วงเจอหลุมเจออะไรนี่มันจะโคงเคงมากเลยครับถ้าเป็นพวกโตโยต้านะ
แต่นี่คือพวงมาลัยมันจะนิ่ม
อืม
นิ่มนิ่งมากนิ่มเลยช่วงล่าง
พี่ลองเข้าแบบเข้าโค้งแรงๆตกหลุมแรงๆดูได้เลยนะพี่จะได้รู้ว่า
ครับเหยียบให้เต็มที่เลยเวลาช่วงตกหลุมว่ามันจะซับแรงกระแทกดีไหมอะไรเงี้ยครับ
มันนิ่มไหม ลองเบรกลองเบี่ยงลองสะบัดลองดูได้เลยเอาถึงแล้ว
น่าจะโอเคแล้ว <laughs> ลองแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ
เอาครับผม
ว่า โอเคเนี่ยตกลง
ต้อมอ่ะเบิกใบจองมาเลย
ครับ
เดี๋ยวเขียนได้ที่ไหนบ้างพี่นั่งเขียนที่ไหนได้บ้าง
นั่งเขียน เที่ยวไปเที่ยวมามาบ้านลูกสาวปัจจุบันที่บางบัวทองเนี่ย
โอ้
ตอนนี้มาบางบัวทองเดี๋ยวก็ พ่อเขาพาพ่อเขากลับก็ได้ไปนั่งดิไปไปมาๆอยู่
อืม
ไปอ๋อครับ ไอ้ต้อมขออีเมลอ่านเนี่ย
ต้องกดเบอร์เลยถ้าผมจะตอบได้
พอขับรถเป็นยังไงนะอ่ะพอขับรถความรู้สึกที่เคยขับฟอร์ดเคยโตต้ามาสิเป็นยังไง
นึกดี
นิ่มเนาะ
นิ่มนิ่มแล้วก็แบบรถบ่คุ้มเข่งอะนะ
อืม ครับ
มันนิ่มช่วงล่างเฮ็ดมาดีเลยฟอร์ด
อืม
ครับผม ก่อนเขาเห็นไม่ดี
โตโยต้าเดี๋ยวตกหลุมแนวไว้ได้ปุ๊บวับปุ๊บวับปุ๊บวับ
ว่าโตต้าโตต้ามันคล้ายๆมันโครงเนาะมันโครงเวลาตกหลุมเลยจ้ะ
ครับ แมนแมน พวงมาลัยกับแน่นแน่น
แม่นครับ พวงมาลัยเนี่ยมันคล้ายๆว่ามันซับแรงกระแทกเราเวลาตกหลุมนะครับมันจะบ่รู้สึกเลยถ้าเกิดเป็นยี่ห้ออื่นที่เราขับมานะไอ้พวงมาลัยมันจะสั่น
ครับ อืม สั่น สั่นสั่นกับแกงพร้อม
อืม แล้วช่วงล่างของ Ford ตอนนี้เขาพัฒนาโอ้โฮสุดยอดเลย
ครับ
เมื่อกี้นี่ฝนตกแม่นบ่เราก็ถ้าเกิดเป็นยี่ห้ออื่นสมัยเก่าพู้นนะเวลาเราจะเปลี่ยนโหมดการขับต้องจอดรถแม่นบ่
ครับ
สมัยก่อนเนาะเดี๋ยวนี้ก็คือมันสามารถปรับได้เลย
ครับ ครับ
โหมดการขับขี่ของเราก็มี4โหมด โหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากจูง แล้วก็ไอ้โหมด ถนนลื่น
ครับ ซีโหมดเนาะ
ครับ4โหมด สะดวกสบาย รถสวยงามครับ
ครับเพราะว่าอันนี้ต้องเขียนแล้วก็ส่งเรื่องให้กับทางฟอร์ดไทยแลนด์ครับผม ส่วนรถจีลงในนี่ตัวนี้ครับผมแต่ว่าเฮามายึดกันในที่เฮาคุยกันเนาะ อ่า โอเคยังฮะ โอนเงินให้ต้อมครับ <laughs> โอนเงินจองให้ต้อมโอนของบริษัทไปเลยครับ
ครับผม
ครับผม ผู้จองรถ ครับนี่งามกว่าผมอีก
มุน
มึน
เริ่มมุน
อันนี้ของไง สมรสนะครับ
อ่าไม่ได้จดกันนะครับ
บริจด
ยังไม่ได้จดกัน
บริจด
อืม
จดทะเบียนสมรสไปก่อนเนาะ
ครับ
แรงงานบริษัทเนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นเอกชนนะครับแม่นบ่
แม่นครับ
โอเค วันเดือนปีเกิดเดี๋ยวต้องไปใส่ให้ อันนี้เบอร์โทรอ้ายตามนี้เนาะเดี๋ยวต้องส่งงานให้อันนี้เป็นอีเมลอ้ายครับ ครับ อันนี้ เงินดาวราคารถอยู่ที่924นะครับ
ครับผม
เงินดาว80 20% 184800นะครับผมแล้วก็ ยอดจัดอยู่739200ครับผม
ครับ
เงินรับ